ของถึงแล้วนะลูกชาย
ของขวัญวันเกิด
ล่วงหน้า
ลูกชายซื้อให้ ชายใหญ่ซื้อให้
ดูที่อะไรเซอร์ไพรส์ ลูกชายบอกเซอร์ไพรส์ มันคืออะไรหนอ
คิดว่าน่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ ลูกชายเซอร์ไพรส์ ลูกชายใหญ่เซอร์ไพรส์ ต้องเป็นอินเวอร์เตอร์แน่นอน
แค่จะรู้ได้ไงว่าคืออะไร
แทนเอาเหมือนแผงโซลาร์เซลล์เลย แม่โอ้โหมีลุ้นสองชั้นสามชั้นนู่นน่ะ
เดี๋ยวก็แท็กหน้า อย่าสั่นอย่าสั่นใจเย็นๆ
อาจจะเป็นแหวนเพชร อาจจะเป็นแหวนเพชรเม็ดโตเท่าไข่ แทนท่านเลย
มันคืออะไรสิ
โอ้โห หลายชั้นเหลือเกิน เอามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอ้
ว้าว ว้าวต้องเปิดอีกเอาว้าว
หลายชั้นโอ้ นาฬิกา
ถูกใจไหมล่ะจ๊ะ
เปิดดูกันที่ โอ้ นาฬิกาลูกชายซื้อนาฬิกาให้ครับ ถูกใจถูกใจ